สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนโหลด Battlefield ภาค Hardline เนี่ยภาคเนี่ยครับ <coughs> ก็เดี๋ยวลิงก์เว็บโหลดทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ นี่ เข้ามาเว็บนี้นะผมทิ้งไว้ให้ นี่ก็กดตรงนี้เลย นี่โหลดเสร็จก็อยู่ตรงนี้ก็กดเปิดขึ้นมา นะ นะของผมอะมันโหลดแล้ว กดผมกด no แต่ทุกคนก็เลือกจะให้เลือกว่าจะเซฟไว้ได้ไหน เลือกกันไว้ อ่า ภาคนี้นะครับ นี่ นะไปเริ่มการโหลด ไปเริ่มการลงเลย ผมสอนลงด้วย ไปที่ดาวน์โหลดไว้ นี่ นี่ นี่นะครับ ตรง setup เลย ง่ายๆ ก็กดตามนี้เลย นิ่งผมเป็นภาษาอะไรไม่รู้ Windows สิบ ลงไว้เนี่ยแหละ ไดซีเนี่ยแหละ ไหนดูก่อน ไดซีผมมีเยอะไหม โอเค แต่ว่าลงได้ดีดีกว่าโอเคนะครับ ได้ดี เกม เนี่ยผมก็ลงไว้ได้ดี นี่ไม่ติ๊ก ไม่ติ๊กดีกว่า เนี่ย ติ๊กให้หมดนะ แล้วก็โหลด อ่ะ เดี๋ยวพอมันลงเสร็จ ผมจะมาอีกทีนึงนะครับ อ่า ตอนนี้มันก็ลงเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นมาให้ลงโปรแกรม DirectX เลย <coughs> มีโปรแกรมอะไรขึ้นก็ลงลงไปเลยนะครับ เพราะมันจะช่วยในการเล่นเกม แต่คนใดที่สเปคคอมยังไม่ถึงก็อาจจะเล่นไม่ได้นะครับถ้าใครอยากให้ผมรีวิวเกมอะไรอย่างเงี้ย เม้นใต้ใต้ล่างคลิปเลย แสดงความคิดเห็นได้เลยลองตามผมเลยนะโปรแกรม เดี๋ยว อืม